มาครับ โอ้โห แม่งเอ้ย ลบคลิปตัวเองออกหมดเลยต้องมาอัดใหม่เอ้า ไม่เป็นไรครับ มา
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
แม่งยังไม่ได้เอาลงเลยลบซะแหละ
เลือกการ์ดเลย
เจ็ดวะ
เย่ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
แม่งเอ้ยได้เล่นคนแรกเฉยเลยนะครับ เฉยเลยอะ
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้สิบเอ็ดอะทอยสิบไปดิ
สิบ
เขาอะไรมาบ้างวะลีโอนาร์โด ริชาร์ด
หก
วัตสัน โลนา อันค้ามีอะไรออแลนด์มาร์กับสลับเมือง
ตาฉันแล้ว
ไม่เงยดันไปลบคลิปตัวเองหมดอีก ต้องมานั่งอัดใหม่หมดเลยนะเนี่ย
แปด
ไป ไม่เป็นไรครับ นั่งอัดใหม่หมด โอ้โห เมื่อกี้ สิบเก้า เอ็ม ป่ะ หมายถึงสร้างสร้างถูกลงเหลือแค่สิบ
สิบ
สิบกว่า เอ็ม ป่ะ ผมว่านะ สลับเมืองไม่ก็
การ์ดดวง
นั่นแหละ ชาร์จเลยนะครับ ลายลายสามเฮ้ย ลายสองว่ะ
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วเสร็จดิครับ ลายสามอย่างเงี้ย
สาม
น่าจะกดสองถึงไอ้นี่เนาะ ห้าครับ ไม่เป็นไรนะ
สี่
เฮ้ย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 มาตรงนี้แน่นอนรัสเซีย ชาร์จเลยแปดแปดแปดแต่มีห้า
ตาฉันแล้ว
อยากทอยห้าว่ะ ทอยเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องอยาก
ห้า
นี่ไง รอบนี้ผมเอาเฮนรี่มานะครับ คือยังไงก็ออแลนด์ได้อยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย เรารีรีเลยเหรอ แต่ว่ามันรีได้หลายครั้งอ่ะสี่ครั้งในสี่ครั้งไง
สิบ
ประมาณ ผมว่าสร้างลายสามนะ ดูจากทรงแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เฮ้ย ทรงแบบนี้นี่ สุ่มก่อนเลย สามกับสี่วะได้สามนะโอ้ยตรงนั้นสบายใจเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว double
เออต้องอย่างนี้ดิวะ อุตส่าห์หวังไว้อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
เบติเซ่ครับ เท่าไหร่อ่ะ ผมว่าไปออแลนด์เลยไหม
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้แม่งเลยความฝันที่จะไปออแลนด์นะครับ เจ็ดถึงเก้าวะ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดถึงเก้าวะ
แปด
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่
ไม่นะ
แม่งเอ้
ฉันต่อสำเร็จ
ย ความฝันที่จะไปออแลนด์นะครับ จะได้หรือเปล่าวะ รีโอนาร์โดเลยวะ อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องสุ่มด้วย
เก้า
ผมจะได้ออแลนด์ไหมวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
กดนางฟ้าก่อน กดสี่แล้วก็สองถึงสี่เนาะ
การ์ดดวง เก็บตาฉันแล้ว double สี่
เฮนรี่มันจะให้ถึงเปล่าวะ อ่ะ เฮนรี่มา
ตาฉันแล้ว
ขออีกนิดเดียว ขอเจ็ดสิบกว่า เอ็ม อะได้ไหมวะ เฮ้ย ได้วะ
ตาฉันแล้ว
สวยงามดีครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็แจ่มเลยดิ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยสอง
อย่างนี้ก็แจ่มเลย นี่ไง แล้วโดดมาที่สองครับกดไปที่ All Land เลยไง
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลยดวง สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไง ชาร์จแจ๋วไหมล่ะ อีกฝ่ายหนึ่งถึงก็ใช้วัตสันเลยนะครับ ผมทอยเก้าแล้วก็สร้างหลังเล็กเอาแล้วกันนะ เก้า เอ็ม แล้วก็สุ่มเอา
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
สี่
ได้คูณแล้วว่ะ ข้อดีของมีเฮนรี่นะครับ คือแบบว่าเสกเงินเนี่ย เขาเรียกว่าทำไอ้นี่นะ
ตาฉันแล้ว
เสกเงิน เสกเงิน
เก้า
สิบเอ็ด สิบถึงสิบสอง ใช้การนั่งฟ้าในการป้องกัน ซื้อต่อ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ได้อยู่แล้ว สบายมากนะครับ
การ์ดดวง
ดูจากภาพแล้วคือแบบชิวๆอยู่แล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอ่ะ ผมว่าลูกเต่าอันเนี้ยเหรอ ซื้ออะไรอ่ะ สร้างระยะไกลก็
การ์ดดวง
อืม สร้างลายสี่อย่างเงี้ยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย เกิน รู้เหรอผมจะกดสิบถึงสิบสองอ่ะ
ตาฉันแล้ว
แล้วนี่เลยครับ มาดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ สิบถึงสิบสองสองถึงสี่เหรอ
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด เอ็ม อ่า สองถึงสี่ก่อนแล้วกันครับ
double สองเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่า ต้องอย่างนี้ดิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ละกัน เออ หมดตัวนะครับ ตอนเนี้ย สิบหก แต้มครับ
ตาฉันแล้ว
สี่ หก
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สิบเลยไง เอ้ย สิบก็ได้อยู่นะ สิบก็ได้ครับไม่แย่นะ
ตาฉันแล้ว
อ่า แต่ไม่อยากได้นางฟ้านะครับ
double สิบการ์ดดวง
เออเอ้ย ได้ได้สร้างอะไรสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้วนะ สิบเจ็ด และแรงขึ้นอีกแล้วว่ะ
ตาฉันแล้วห้า
เออ มาเก็บแรงต่อเลยแล้วกัน อ่ะ ถือโอกาสนี้เนาะ แม่งดันลบคลิปตัวเองหมดอีก มา แม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เอ้ย ชุดนี้ว่ะชุดนี้ดีนะ
เลือกการ์ดเลย ได้เล่นคนที่สอง
แอคเนต ไดอาน่า เออร์นันเดส นิโค นะครับ เราเริ่มต้นที่ สองร้อยยี่สิบแปด
สิบเอ็ด
เอ็ม อีกฝ่ายเริ่มที่ สองร้อยสอง เอ็ม แล้วไปที่อียิปต์เลยครับ สิบเอ็ดเหรอ เราก็จะทอย สิบเอ็ดเหรอ เราทอยเก้าดีกว่าวะ
ตาฉันแล้ว
เราไม่อยาก สิบเอ็ด วะ
เก้า
อืม เก็บแปดกับสิบไว้นะครับ ไปที่แปดหรือไม่ก็ไปที่สิบดีกว่า ไปแปดก็ดี ไปสิบก็ได้เหมือนกัน
สิบเอ็ด
อ่า อีกฝ่ายหนึ่งแม่งทอยสิบเอ็ดเลยนะ
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
สิบเอ็ด
ทอยสิบเอ็ดแม่งเลยนะครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
นี่ไง เออ มาดิ ทอยสิบเอ็ดไปเลยครับ แล้วก็มีแปดอยู่อีก อ่าทอยแปดหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้า
Double สิบ
เฮ้ย แม่งทอยเบิ้ลแล้วว่ะ
การ์ดดวง
โอ้โห เกิน แม่งซื้อต่อหลายสาม
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
สี่สิบสี่เอ็ม ดีนะมีเพิ่มค่าซื้อต่อจากเบียร์ติเซ่ แล้วก็ใครอีกอะ ไม่มีแล้วนะครับ แต่เงินร้อยกว่า เอ็ม นี่ผมบอกเลยว่า
แปด
จะเป็นเรื่องเอาแต่เขามินิโคไง เออไม่เป็นเรื่องแหละ
การ์ดดวง
ลายสองก่อสร้างแพงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย มันเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
เอาผมทอยสิบถึงสิบสองเลย เออเฮ้อแต่ผมไม่อยากได้สิบนะ อันนี้จากใจจริง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรครับ มีสลับเมืองอยู่ครับ แล้วจะจะทันแอคเน็ตเขาวะเนี่ย ถ้าผมไอ้นี่นางฟ้าไม่ทันนี่คือจบเลยนะเนี่ย ยังไงครับ สุ่ม
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม เอาบัตรเชิญไป ยังไงวะ เขาจะเบิ้ลปะวะ
แปด
เฮ้ย นึกว่าเบิ้ลครับ เห็นเงียบๆอย่างนี้
การ์ดดวง
โดนตัดไฟอีก โอ้ย มันมีอยู่ที่เดียวอ่ะเพื่อน ยังจะตัดอีกนะครับ
ตาฉันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปครับ สิบสองเลยเบติเซ่
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
อ่า สลับเมืองดีกว่าวะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ ลงที่หกแล้วกันครับ
Double สี่ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่าลงตรงไต้หวันเนี่ย แล้วก็ลงที่สิบ
ตาฉันแล้ว
ไปครับ ลงที่สิบเสร็จปุ๊บสลับเมือง
การ์ดดวง เก็บตาฉันแล้ว
เออ
สิบ
นั่นแหละ
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
การ์ดดวง
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
สลับแม่งเลยนี่ไง ต่อไปค่อยใช้ลีโอนาร์โดนะ ใช้เวลาแอคเน็ตอะ ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ
Double สิบสอง
จะใช้ลีโอนาร์โดหรือไม่ก็ อ่า กดสองถึงสี่นะ ใช้ก่อนแล้วค่อยกดสองถึงสี่เราต้อง เราต้องเก็บนางฟ้าเอาไว้เนาะ เก้าสิบหก เอ็ม นะครับ ใช้นิโคแล้วก็ สองร้อยสอง เอ็ม
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับมามีเงินอีกครั้งเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม สร้างไป สามสิบ กว่า เอ็ม สามสิบ เกือบ สามสี่สามสิบสาม
กระโดดสอง
กว่าและกระโดดไปที่สองครับ ฝรั่งเศสหรือเปล่า แน่นอนดีอย่างเงี้ย แม่งเจ็ดแต้มแล้วเว้ย
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้ไม่ต้องสุ่มแล้ว หนึ่งกับลายสามนะครับ เออแล้วสองถึงสี่
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว สี่
กดสี่ไปครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่าเอาเอาแลนด์มาร์กดีกว่าเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนแรกกะไม่เอานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอืมแปดไม่ได้นะเนี่ย ถ้าสิบสองแล้วแปดไม่ได้ครับ
หก
ต้องยังไงอ่ะสิบสองก่อนไหม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
สิบสองก่อนละกันครับ
double สิบสอง
เออ แล้วก็สิบถึงสิบสองอีกทีนึง
ตาฉันแล้ว
อ่า ไป เออ
double สิบสอง
แต่ว่ายังกดไม่ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
อือหือเจ็ดถึงสิบสองลงไหนดีวะ เจ็ดถึงสิบสองลงไหนอ่ะ อ่า กดแปดแม่งเลย
แปด
โอ้ย แต่จริงๆมาลงการ์ดดวงก็ได้นะน่ะ
ห้า
ไม่มีเมืองให้ยึด เฮ้ย มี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 
ตาฉันแล้ว
เจ็ดถึงสิบสองเหรอ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ตรงนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
หก เจ็ด แปด เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ
กระโดดเจ็ด
มีสองว่ะ เบียติเซ่สี่ หก เบียติเซ่หกก็ได้ครับ เบียติเซ่หกกับแปดเนาะ หรือไม่ก็ได้หกก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยทอยสองเข้าไปหานะครับเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห มันจะดักทุกทางเลยเหรอวะ
สาม
เอ
ตาฉันแล้ว
อจะไปดักทุกทางได้ยังไงอะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่า สี่แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ทอยสี่หนึ่งที
double สี่
แล้วทอยสองอีกทีหนึ่ง
ตาฉันแล้ว double สองใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้แม่มเลยครับ แล้วก็หยิบมาด้วย
ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว
แล้วก็หยิบมาทีหนึ่ง
การ์ดดวง
แล้วก็ทอยเก้าไปทีหนึ่งครับ
เจ็ดตาฉันแล้ว เก้า
อ่า เป็นไงโธ่ต้องอย่างนี้ดิ ถ้าแอคนิตไม่ใช้สักทีนะครับ ใช้มาแล้วแต่มันไม่ทันแล้วนะ เรามีกันแล้วนะครับ อะไร
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
กันทีเดียวดิ อย่างเงี้ย เราก็เรียกมาใหม่ได้นะ ฝ่ายหนึ่งเริ่มกลัวแล้วครับ
เก้า เจ๋ง
โอ้โห แม่งยึดเลยว่ะ แล้วใช้นิโคแน่นอน
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอะตาฉันแล้ว
มาเรามาสุ่มหนึ่งสองสี่กันดีกว่าว่าจะได้ลายไหน ผมจะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะง่ายๆแน่นอนและได้ลายสามปะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ได้ลายสี่นะครับ ได้ลายสี่ก็ไม่แย่เนาะ
ห้า
โอ้โห นึกว่าจะหกนะครับ นึกว่าจะหกแต่เป็นห้าอีกแล้ว สี่ก็ไม่อื้อหือ มาครับ อีกฝ่ายหนึ่งเอาอีกแล้วนะครับ ไม่เอาอีกแล้วอะไรอะเพิ่ง เพิ่งใช้นะครับ เท่าไหร่วะ เก้าสิบหก เอ็ม เนาะ คือใช้ สองรอบครบแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
และสร้างแลนด์มาร์คครับ อีกฝ่ายหนึ่งสิบสองแต้มผมสิบสี่นะเนี่ย ขนาดไฟดับ
สี่
มีอะไรเลือกอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรนะไอ้นี่เนาะอสังหาพุ่งนะครับ
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
อ่า ผมใช้เฮนรี่เลย เฮนรี่ร้อยสามสิบห้า เอ็ม เฮ้ย เริ่มเยอะว่ะ
ตาฉันแล้ว
มาครับหนึ่ง
ห้า
สอง สาม โอ้โห เวนจะไทยแล้วนะครับ
ดับเบิลสอง
Oh my god ใช้ไดอาน่าหรือเปล่า ใช้เหอะเพื่อน ตัวช่วยไดอาน่า เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่งั้นแล้วเจ็บหนัก แม่งบัตรเชิญมาอีกแล้ว
ห้า การ์ดดวง
อืม สร้างระยะไกลนะครับ โอ้โห จะทันปะวะ
การ์ดดวง
<coughs> หรือว่าเราต้องใช้มิลาดแหละ <laughs> มิลาดผมสามดาวแล้วนะ ยังไม่ได้เอาออกมาใช้นะครับ
ตาฉันแล้ว
โดดแม่มเลย อ่ะ ไป
ไม่นะ
ไม่น่ารอด กดไปเออร์นันเดส นั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบหก
กระโดดสิบเอ็ด
เออ สิบเจ็ดแต้ม โอ้โห เรียบร้อยครับ